ระหว่างที่เราทำวัดสวดมนต์เมื่อสักครู่ สังเกตใจของเราบ้างหรือเปล่านะว่า มันอยู่กับการสวดมนต์ หรือว่าใจเนี่ยมัน วิ่งออกไปที่นั่นที่นี่ แล้วเราก็คงจะถ้าเราสังเกตก็จะพบว่ามัน แล่นไปโน่นวิ่งไปนี่เนี่ย เรียกว่าเกือบตลอด30นาทีที่ทำวัดสวดมนต์เลยก็ได้ บางทีก็นึกไปถึงเรื่องงาน บางทีก็ นึกไปถึงลูกนึกถึงคนรักนึกถึงพ่อแม่หรือบางทีก็ นึกถึงที่เที่ยวนึกถึงเหตุการณ์ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายปีก่อน ใจเราเป็นอย่างนี้นะ ทั้งที่เราจะ พยายามควบคุม พยายาม กำกับบังคับจิตให้ อยู่กับการสวดมนต์ แต่เราก็จะพบว่า ใจเนี่ยมัน ไม่ยอมอยู่กับที่หรืออยู่กับการทำวัดสวดมนต์อย่างที่ เราปรารถนา มันบังคับได้ยากนะหรือบังคับไม่ได้เลยก็ว่าได้ เราอย่างเราตั้งใจว่าเนี่ยเราจะ จดจ่อ อยู่กับการฟัง คำบรรยายของอาตมาเนี่ย หรือว่าตั้งใจว่า จะให้จิตมาอยู่กับลมหายใจสัก5 นาทีเนี่ย แล้วเราก็จะพบว่ามัน ไม่ถึงนาทีมันก็ไปซะแล้ว คิดโน่นคิดนี่ ทั้งที่เราพยายามที่จะ บังคับจิต แต่ว่าเราก็จะพบว่ามันไม่เป็นผลเท่าไหร่ ใจมันก็ยังวิ่งออกไป ที่โน่นที่นี่ บางทีก็ไหลไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้างหรือส่งออกไปนอกตัวบ้าง ชนิดที่ไม่ยอมอยู่ในคำสั่งของเราเลย แม้กระทั่งเนี่ย ในอีก30วินาทีข้างหน้าเนี่ย หรือ1นาทีข้างหน้าเนี่ย เรายังไม่รู้เลยนะมันจะคิดอะไร โดยเพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆนะหรือว่าอยู่คนเดียว อยู่โดยที่ไม่ได้ทำอะไร ในขณะที่เรา ฟังคำบรรยายเนี่ยใจจะจดจ่ออยู่กับเสียงที่ได้ยินมันก็จะช่วยทำให้ใจเนี่ยไม่ ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ว่างๆอยู่คนเดียว หรือแม้จะไม่อยู่คนเดียวนะอยู่หลายคนในศาลาเนี่ยแต่ว่าเรา พยายามที่จะ รักษาใจให้สงบ แต่ว่า เดี๋ยวไม่ถึงนาทีมันก็คิดอีกแล้ว แล้วสิ่งที่คิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะว่ามันจะคิดเรื่องอะไร อันนี้แหละที่ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ใจเนี่ยมัน ไม่ใช่ของเรา เพราะถ้ามันเป็นของเราเนี่ยนะ มันก็ต้องบังคับได้ แต่ใจนี้บังคับไม่ได้เลย ถ้าเป็นของเราจริงนะเราก็ต้องรู้สินะว่าอีก1นาทีหรืออีก5นาทีข้างหน้านี่มันจะคิดอะไร หรือว่าถ้าจะห้ามไม่ให้มันคิดนะ มันก็ต้องไม่คิดนะ อย่างที่เราต้องการ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า มันจะไหลไปลอยไปอย่างเดียวนะ ถึงเวลาก็กลับมานะ มันไม่ใช่ว่าใจนี่จะไหลเตลิดเปิดเปิงไป นั่นก็ เป็นธรรมดาของมันแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ว่าไหลไปตลอด ไม่ใช่มันจะฟุ้งไปเรื่อยเปื่อย ไปเรื่อยๆนะแต่สุดท้ายก็กลับมา กลับมาคือกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับการสวดมนต์กลับมาอยู่กับการฟังธรรม กลับมาที่ หอไตรเนี่ย มันไปมันก็ไม่บอกเราล่วงหน้านะหรือไม่ให้สัญญาณ มันจะไปก็ไปของมัน ถึงเราจะกลับก็กลับมาของมันเหมือนกันนะ เพียงแต่เหตุปัจจัยเนี่ยของการไปและการกลับก็อาจจะต่างกัน ปัจจัยที่ทำให้มันไปก็คือความหลง นะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันกลับมาคือสติหรือความรู้ตัว และสติมันก็ทำงานของเขาเองนะ ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งให้จิตกลับมาได้ ถ้าสติเราอ่อน มันก็ไม่กลับมาง่ายๆ แต่ว่าพวกเราที่นี้เนี่ย ทุกคนก็มีสติกันทั้งนั้นแหละ ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะไปด้วยความหลง แต่ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยสติก็จะทำงาน พา ใจที่หลงใจที่ลอยใจที่ฟุ้งนี่กลับมา ทำให้เรา ทำวัดสวดมนต์ได้ต่อเนื่องหรือว่าฟังคำบรรยายได้รู้เรื่อง แต่แม้ว่าใจเนี่ยมันจะกลับมาหลังจากที่มัน ท่องเที่ยว ไปโน่นมานี่เนี่ย มันก็ยังหนีไม่พ้นความจริงว่าใจนี่มันไม่ใช่ของเรา เรียกว่าเป็นอนัตตา ความคิดก็ดีอารมณ์ก็ดีนี่มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา ที่จะควบคุมบังคับบัญชาได้ แม้แต่ความโกรธของคน ที่เจ้าอารมณ์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เจ้าตัวนี้จะบังคับได้นะ เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษาอาจารย์เซนท่านหนึ่ง อาจารย์ชื่อบังไคนะ เป็นอาจารย์ที่มีชื่อมาก มาปรึกษาว่าเนี่ยผมเป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้โกรธ มีความโกรธที่ควบคุมไม่ได้เลยอาจารย์จะทำยังไงดี อาจารย์ก็ ทำทีนั่งคิดนะ แล้วก็เปรยขึ้นมาแปลกดีนะ แปลกดีนะ แล้วก็พูดว่าไหนเธอ แสดงความโกรธให้ฉันดูสิ ลูกศิษย์บอกว่าแสดงไม่ได้ตอนนี้ จะให้ความโกรธมันแสดงตัวมาตอนนี้ไม่ได้ อาจารย์ก็เลยถามแล้วเมื่อไหร่นะถึงจะแสดงความโกรธให้ฉันดูได้ ตอบไม่ได้นะ เพราะจู่ๆมันก็มาแบบไม่คิดไม่คาดฝัน อาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยความโกรธนี่มันก็ไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้ของเธอนะ มันไม่ใช่ตัวเธอนะ แล้วก็เธอไม่ได้มีความโกรธมาตั้งแต่เกิดพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ความโกรธนี้แก่เธอนะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าเนี่ยความโกรธเนี่ยมัน ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเธอ แต่มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง ความเป็นอนัตตาของอารมณ์เช่นความโกรธก็หมายความว่ามัน ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยต่างๆไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา อย่างเช่นเราตอนนี้เราจะให้เราโกรธเนี่ยนะ เราก็โกรธไม่ได้หรอก อย่างมากก็แค่เสแสร้งว่าโกรธ นะ จนกว่าจะนึกถึงเหตุการณ์อะไรสักอย่าง ที่ทำให้เราเกิดโทสะในอดีต หรือยัง ค้างคาใจอยู่ในปัจจุบัน พอนึกถึงคนที่เราโกรธพอนึกถึงคนที่เราเกลียดเนี่ย มันถึงจะเกิดความโกรธขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งให้มัน เกิดขึ้นมาได้ความเศร้าความดีใจก็เหมือนกัน จะบอกให้ คนที่อารมณ์ดี แสดงความดีใจออกมา ตอนนี้ เขาก็ทำไม่ได้นะจนกว่าจะนึกถึง เหตุการณ์บางอย่างหรือว่าจะมีสิ่งกระตุ้นเราในตอนนั้น เพื่อจะได้เห็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานจึงจะดีใจ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่เสกสรรบันดาลขึ้นมาได้ และเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึง นะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ธรรมชาติของเรา ก็คงเหมือนกับ ไม้เนี่ยถ้าเราเอามาสีกันแรงๆเนี่ย นานๆก็จะเกิดไฟขึ้น นะ แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าไฟเนี่ยมันอยู่ในเนื้อไม้ มันเพียงแค่อาศัยไม้เป็นที่เกิด และที่มันเกิดได้ก็เพราะอะไรเพราะการขัดสีของไม้ สองชิ้น ความโกรธก็เหมือนกันนะก็เกิดจากเหตุปัจจัย ถ้าไม่มีอะไรมายั่วยุเราต่อหน้าก็ต้องอาศัยการคิด นึกทบทวนหรือนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์หรือการกระทำคำพูดที่ทำให้เราไม่พอใจ อันนี้เรียกว่าความโกรธไม่ใช่เรา แต่ว่ามันอาศัยใจเราเป็นที่เกิด แล้วก็มันก็ได้เป็นธรรมชาติของใจ แท้ๆโดยอย่างที่อาจารย์บอกลูกศิษย์ ไอ้ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ มันไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้มันขึ้นอยู่เหตุปัจจัย มากมายเหตุปัจจัยบางอย่างเราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ เช่นถ้าเราตั้งใจนึกถึง เหตุการณ์ที่ทำให้เราโศกสลดเราก็จะเกิดความหดหู่ห่อเหี่ยวขึ้นมา แต่บางครั้งความคิดนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะมันก็เผลอคิดมาได้ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเนี่ยไปคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ทำให้ โศกเศร้าอาจจะเป็นความพลัดพรากสูญเสียอาจจะเป็นความผิดพลาดในอดีตที่ทำกับผู้มีพระคุณ ก็คงคล้ายๆความฝันนะความฝันเนี่ยเราก็ ส่วนคนส่วนใหญ่ก็ ไม่สามารถบังคับความฝันได้นะ มันจะฝันไปได้108และความฝันนี่มันก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งด้วยนะอย่างที่ คนโบราณว่าเนี่ยกลางคืนฝันกลางวันฟุ้งเนี่ย ถ้าความฝันเราบังคับได้เราก็ ฝันดีได้ทุกคืนเลยแต่ทำไมบางคืนเราฝันร้าย นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันมีเหตุมีปัจจัยแต่ว่ามันไม่อยู่ใน วิสัยที่เราจะควบคุมได้หรือว่าสั่งได้ อย่างไรก็ตามเนี่ย จิตนี่มันก็ฝึกได้นะ มันฝึกได้ เหมือนกับร่างกายเนี่ยร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราเราก็บังคับมันไม่ได้ จะสั่งให้มันไม่ป่วยสั่งไม่ได้ จะสั่งให้มันไม่ ปวดโน่นปวดนี่ก็สั่งไม่ได้ แต่ว่าเราฝึกได้นะ ฝึกให้มันแข็งแรง เช่นออกกำลังกายบ่อยๆพักผ่อนเป็นเวลาหรือว่ากินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ อันนี้คือเราสร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้กับร่างกาย จิตใจก็เหมือนกันเราก็สามารถสร้างเหตุสร้างปัจจัยได้ อยู่ที่ว่า เราจะรู้ตัวหรือไม่ อย่างเช่นคนเจ้าอารมณ์เนี่ยนะก็เพราะว่าเขา ปล่อยให้ความหลง เข้ามาครอบงำใจหรือเขาชอบคิดนะถึง เรื่องที่ มันทำให้เกิดความหงุดหงิดขุ่นมัว มันคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆอย่างที่เขาเรียกว่าคิดลบเนี่ยมันก็ทำให้เป็นกลายเป็นคนเจ้าโทสะได้ หรือคนที่ชอบคิดแต่เรื่อง พลัดพรากสูญเสีย คิดถึง ความยากลำบากในอดีต มันก็ทำให้กลายเป็นคนที่เศร้าสร้อย น้อยเนื้อต่ำใจ จนกระทั่งกลายเป็นนิสัย ในขณะที่คนที่ชอบคิดในทางที่เป็นบวกนะมันก็จะกลายเป็นคนที่อารมณ์ดี เขาก็จะ เห็นหรือรับรู้หรือเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่มันทำให้จิตใจ สดชื่นเบิกบานหรือผ่องใส หรือมีความหวัง บางอย่างมันก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเองเขาว่าเกิดขึ้นเองหมายถึงว่าโดยไม่ได้ตั้งใจ คนที่เป็นเจ้าอารมณ์เขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์แต่ว่าการที่เขาปล่อยให้ความหลง มันครอบงำก็เลย กลายเป็นการสะสมโทสะขึ้นมา ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราฝึกนะ ใช่รู้จักแผ่เมตตา ใจก็จะอ่อนโยนนิ่มนวล หรือว่ามีความร้อนรุ่มน้อยลงกลายเป็นคน อารมณ์ดีได้ง่ายขึ้น หรือฝึกสติเนี่ยฝึกสตินะ ฝึกสติ ให้ มีความระลึกได้ อยู่บ่อยๆมันก็จะทำให้เป็นคนที่ มีความรู้สึกตัวได้ต่อเนื่อง แต่การฝึกสติเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะบังคับได้นะมันต้องจริงๆแล้วมันก็คือต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้สติทำงาน อย่างเช่นที่ครูบาอาจารย์ก็แนะนำวิธีการ เจริญสติเริ่มตั้งแต่การ วางอิริยาบถ หรือใช้อิริยาบถ เพื่อการเจริญสติ รวมทั้งการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน อันนี้ก็สำคัญนะการเปิดโอกาสสติได้ทำงาน โดยที่เราไม่ต้องไปทำเองนะแต่ให้สติเขาทำงาน เพราะจริงๆสติเขาทำงานอยู่แล้วนะ ทำงานเองอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่พูดตอนต้นๆวันเนี่ยเวลาใจเรามันไหลลอยไป อดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้าง แต่ประเดี๋ยวเดียวก็กลับมาแล้ว ไอ้ที่ไหลไปเนี่ยเพราะความหลงแต่ที่กลับมาเพราะสติ คือความระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ระลึกได้ว่ากำลังสวดมนต์แล้วระลึกได้ว่ากำลังฟังธรรม ระลึกได้ว่ากำลังเดินจงกรมระลึกได้ว่ากำลัง ถูฟันกินข้าวอาบน้ำก็กลับมา เขากลับมาเองนะ โดยที่อาจจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจ นะถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบ แต่ว่าการปฏิบัติในรูปแบบก็ช่วยทำให้ เป็นการสร้างโอกาสให้สติได้ทำงาน แต่การที่สติทำงานเนี่ย มันก็หมายความว่าต้อง เรียนรู้ที่จะ เฝ้าดู ความเป็นไปของจิต โดยที่ไม่พยายามไปบังคับควบคุมมัน เวลาพูดถึงการทำกรรมฐานนี่หลายคนก็นึกถึงการบังคับควบคุมจิต โดยเฉพาะบังคับจิตให้สงบ บังคับจิตให้นิ่ง แล้วก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ที่จริงสิ่งที่ง่ายกว่าเนี่ย ก็คือการที่มารู้หรือเห็นมัน ระหว่างเปรียบเทียบระหว่างการบังคับจิตให้นิ่งฝึกจิตให้นิ่งเนี่ยกับการ ที่มารู้ทันจิต ที่ไม่สงบที่ไม่นิ่งเนี่ยนะ ถามว่าอะไรนี่ง่ายกว่ากัน ระหว่างการบังคับจิตให้นิ่งหรือฝึกจิตให้สงบ กับการรู้ทันจิต ที่ฟุ้งจิตที่ไม่สงบเนี่ย อะไรง่ายกว่ากัน อย่างหลังนี่มันง่ายกว่านะ และนี่แหละคือหลักของการเจริญสติ โดยเฉพาะที่นี่เนี่ย เราจะไม่เน้นเรื่องการไปบังคับจิตให้นิ่งฝึกจิตให้สงบ แต่ว่าเราจะ ปล่อยให้จิตมันเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็หมายความว่ามันอาจจะไม่สงบอาจจะไม่นิ่งอาจจะฟุ้ง แต่เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่รู้หรือดูมันเฉยๆ อาจารย์โกวิทเนี่ยเขมานันทานี่ท่านเคยพูดว่าในการปฏิบัติภาวนาเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่อนุญาตให้ กระแสคลื่นความคิดมัน ไหลไป บางครั้ง อาจจะสงบบางครั้งจะปั่นป่วนด้วยคลื่นอารมณ์ ก็ให้เป็นเรื่องของมันไป ให้เป็นเรื่องของมันไป หน้าที่ของเราคือก็แค่ดูมันเฉยๆซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายกว่านะคือเราไม่ได้บังคับอะไรมันเลย เพียงแค่ดู ทำเหมือนกับทำจิตให้ว่างเปล่าเหมือนกับศาลาเนี่ยหลังนี้ ลมมันพัดมาแล้วมันก็พัดไป กระแสลมที่เข้ามา ไม่กักมันเอาไว้ไม่บังคับควบคุมมันมันจะมาก็มามันถึงเวลามันจะ ไปก็ไป ก็แค่ดูมันเฉยๆแล้วกระแสลมเนี่ยมันก็มาทางนี้บ้างมาทางโน้นบ้างสุดท้ายก็ไป ไม่กักมันเอาไว้ไม่บังคับควบคุมมัน อาจารย์ใดก็ฉันนั้นเนี่ยเราก็ ทำกับกระแสความคิดเนี่ย ซึ่งมันมาแล้วก็ไป อย่างเดียวกันก็คือว่าก็แค่ดูมันเฉยๆไม่มีการ ควบคุมไม่มีการตัดสินว่าอย่างนี้ดีฉันชอบอย่างนี้ไม่ดีฉันไม่เอา ไม่ใช่แค่ความคิดเดียวอารมณ์เลยนะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันก็มีหลายแบบบางทีมันก็ทำให้เกิดความ ปั่นป่วน ในจิตใจก็แค่ดูมันเฉย ปล่อยให้เป็นเรื่องของมัน และที่จริงถ้าที่มันปั่นป่วนนี่ก็เพราะว่า ไอ้ความหลงคิด หลงปรุงก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเรา ฝึกที่จะมาดูมัน มันก็คือการ ช่วยเสริมช่วยสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น แล้วเมื่อความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้อารมณ์ ที่สร้างความปั่นป่วนไม่ว่าจะเป็นความโกรธ โลภะราคะเนี่ยมัน เบาบางหรือจางคลายไป เพราะว่ามันอยู่ได้หรือเกิดขึ้นได้เพราะความหลง เราไม่ต้องทำอะไร กับอารมณ์เรานี่เราเพียงแต่ว่า ทำให้ความรู้สึกตัวเข้ามาแทนที่ความหลง พอความรู้สึกตัวมาแทนที่ความหลงอารมณ์พวกนี้มันก็ดับไปเหมือนไฟที่ ขาดอากาศขาดออกซิเจนมันก็มอดดับไปเอง แต่ความรู้สึกตัวนี่เรา ก็บังคับไม่ได้ เราอยากจะให้มี ก็ไม่ใช่ว่าจะสั่งให้มีได้เราก็ต้อง สร้างโอกาส สร้างโอกาสให้กับสติสร้างโอกาสให้กับความรู้สึกตัว การปฏิบัติ และการพาตัวมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ไม่มีสิ่งกระตุ้นเร้ามาก มันก็ช่วยทำให้ความรู้สึกตัวมีโอกาสเกิดขึ้น เพราะถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มันวุ่นวาย มีสิ่งเร้ามากมายเนี่ย มันก็ รังแต่จะเกิดความหลงขึ้นมา และถ้าความหลงเกิดขึ้นมากๆนี่ความรู้สึกตัวนี่ จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยนะ บางครั้งเนี่ยการ ปล่อยตัวปล่อยใจในสิ่งแวดล้อมที่มีสิ่งเร้าเยอะทั้ง ยั่วยุแล้วก็เย้ายวนเนี่ยมันก็ทำให้ความหลง มีกำลังแรงกล้า ความรู้สึกตัวสติก็เลยโงหัวไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพาตัวมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่มีสิ่งร่อเร้าเย้ายวน อย่างเช่นที่นี่หรือที่ไหนก็ได้ที่มัน เงียบสงบอยู่บ้าง แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเอง ในการทำ อิริยาบถซ้ำๆกัน โดยที่ไม่ต้องใช้ความคิด เพราะถ้าขืนใช้ความคิดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็แยกไม่ออกนะว่าความคิดไหนที่มันเป็นความตั้งใจคิดความคิดไหนเป็นความลักคิด และแม้จะเป็นความตั้งใจคิดแต่ว่าเผลอปุ๊บเดียวนี่มันก็ กลายเป็นความลักคิดไปซะแล้ว หรือว่าถูกความหลง ก็มา หันเห ปรุงแต่ง อย่างเช่นเวลาเรา เดินจงกรมเนี่ยนะบางทีเราก็ อาจจะคิดถึงเรื่องธรรมะ ทีแรกจะตั้งใจคิดนะ แต่ไปเดี๋ยวเดียวเนี่ยมันคิดฟุ้งปรุงไปเลยคิดวกคิดวนบางทีก็คิดเรื่องอื่น นี่เรียกว่าจากความตั้งใจคิดมัน ถูกความลักคิดนี่มันเล่นงานไปซะแล้ว แม้ทางที่ดีนี่ก็ไม่ต้องหาเรื่องคิด แล้วก็ไม่ต้องตัดสินไม่ต้องเอาผิดเอาถูกกับอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนอกตัวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ คนอื่นเขาพูดเขาคุยกันก็ไม่ปฏิบัติก็ช่างเขา ไม่เอาถูกเอาผิดกับเขา เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในหัว และความวิพากษ์วิจารณ์ในหัวนั้นก็ กลายเป็นความเผลอกลายเป็นความหลง นะ ก็ทำให้ สติความรู้สึกตัวที่ควรจะเกิดที่ควรจะเติบโตมันก็เกิดขึ้นได้ยาก หลวงพ่อคำเขียนท่านจึงบอกเนี่ยอย่าไปเอาผิดเอาถูกกับอะไร ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา คนพูดคุยเสียงหมาเห่าหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ เพราะอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจบางทีมันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ว้าวุ่น มันโผล่มายังไงความคิดเนี่ย นะมันกบดานมาต้อง หลายวันแล้วบางทีหลายอาทิตย์นะอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา แล้วทั้งที่ เราก็นอนเต็มที่แต่มันก็ยังง่วงซึม มันเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์บางอย่างมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลนะ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยบางทีก็เศร้าบางทีก็ห่อเหี่ยว ที่จริงมันมีเหตุนะมีเหตุมีปัจจัยแต่เพียงแต่เราอธิบายไม่ได้ เพียงแต่เราไม่รู้เหตุปัจจัยนั่นเอง และยิ่งเราไปเอาผิดเอาถูกกันมาว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ยังไงความคิดนี้เนี่ยอันนี้ยิ่งพาเราเข้ารกเข้าพง หลวงพ่อท่านก็เลยบอกนะไม่ต้องเอาผิดเอาถูกกับมัน นะ ไม่ต้องหาคำอธิบายหน้าที่ของเราคือรู้แค่รู้เฉยๆรู้อย่างที่เมื่อกี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะก็สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้ มีความคิดไหลผ่านเข้ามาก็ดูมันจนกว่าจะมันไป คงไม่แต่ดูกระแสน้ำนะดูกระแสน้ำเรานั่งอยู่ริมตลิ่งแล้วก็ดูกระแสน้ำ บางทีมันก็ไหลแรงบางทีมันก็ไหลเอื่อยๆบางทีมันก็ขุ่นบางทีมันก็ใส ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์กระแสน้ำ และเราก็ ไม่สามารถบังคับควบคุม กระแสน้ำด้วยนะมันจะไหลแรงมันจะไหลเอื่อย เราก็ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมเราถึงขืนควบคุมเราก็ทุกข์เปล่าๆเพราะจะไม่มีทางสำเร็จหน้าที่เราคือดูมัน หรือบางทีท่านก็เปลี่ยนก็ดูรถนะที่มันแล่นผ่านโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย ถนนบางสายนี่รถมันแล่นผ่านกันเป็นสายเลย เราก็ดูมัน ไม่ต้องไปทำหน้าที่ห้ามรถนะ รถมันจะวิ่ง ก็ดูมันวิ่งไปผ่านตอนหน้า รถคันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องไปห้ามรถคันไหนชอบก็ไม่ต้องกระโดดขึ้น แต่ส่วนใหญ่เรามักจะทำอย่างนั้นกับความคิดนะความคิดบางอย่างเราพยายามห้าม แต่ก็ไม่สำเร็จความคิดบางอย่างเราก็อยากจะกระโจนขึ้น เพราะมัน ชวนให้เพลิดเพลิน แต่ว่าการเจริญสติเราไม่ทำอย่างนั้นเราแค่ดูเฉยๆนะ รถมันจะมากหรือน้อย มันจะดีจะสวยหรือไม่สวยก็เป็นเรื่องของมัน เราก็ดูมันไป วิธีนี้แหละที่ทำให้สติความรู้สึกตัวเนี่ย เติบกล้าขึ้น มันเติบกล้ามัน แข็งแรงเนี่ยไม่ใช่เพราะเราอยาก มันไม่ได้ตามหน้าความอยากของเราแต่เพราะว่าเราให้โอกาส บางทีเราก็เรียกฝึกจิตให้มีสติ แต่ถ้าพูดถึงการปฏิบัติจริงๆก็คือการเปิดโอกาสให้มัน ได้ทำงานของมันจนกระทั่งมันเข้มแข็ง เหมือนกับต้นไม้เนี่ยนะ เราก็ ความแข็งแรงหรือการเติบโตเนี่ยเป็นเรื่องของต้นไม้ หน้าที่เราก็เพียงแต่แค่ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน แต่การเติบโตให้ดอกให้ผลเนี่ยเป็นเรื่องของเขา ไม่อยู่ในอำนาจของ